วันนี้จะพามาดูต้นมะเขือเปราะที่ ผม ได้ตัดยอด จนเตียนครับ เหลือแต่ลำต้น วันนี้เริ่มแตกขึ้นมาและเริ่มมีลูก บ้างแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนั้นมันเป็นโรคผมเลยตัดทิ้ง ถ้าไปดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นครับ นี่ครับ แตกมาเยอะครับ ออกใบใหม่เราก็ลด น้ำชีวภาพปุ๋ยชีวภาพต่างๆลงไป ก็จะได้แบบนี้ครับ ถ้าเป็นโรคมากหรือแก่แล้วตัดทิ้งไปก่อนครับตอก็จะขึ้นมาใหม่ครับตัดให้กับเนียนตอครับ นี่ครับ มะเขือเปราะ หลังจากตัดต้นทิ้งจากที่ต้น เริ่มโทรม ตอก็จะเริ่มแตกขึ้นมาใหม่เราก็จะหักทิ้งบ้างนะครับ หญ้าก็จะขึ้นมาแซม ไม่มีเวลาทำครับ แต่ออกลูกไวนะครับ จะสังเกตว่าออกลูกไวประการปลูกครั้งแรก เพราะว่าลำต้นเขา แก่ครับ อันนี้ก็จะเริ่มมีเพี้ยนะครับเพี้ย ถ้าหงายดูก็จะเริ่ม ถ้าหงายดูจะเริ่มมีเพี้ยนะครับ โอ้ยังไม่มีครับถ้ามีเราก็ลดด้วย น้ำ หมักที่เราหมักต่างๆได้ครับ นี่ครับออกดอกไวครับ ออกดอกไว เพราะว่าต้นเก่าเขาแก่ ก็จะรีบออกดอก ออกผลไว ก็พอได้กินครับไม่ต้องปลูกใหม่ หญ้าก็จะขึ้นแซมหน่อย เม็ดนี้ถ้าเราจะปลูกใหม่ลูกจะเจอลูกแก่ๆแบบนี้ครับเป็นต้นเก่า ถ้าเราจะ เอาไปตากแดด แล้วเอามาโรยก็จะดีครับ ครับก็ออกดอกขึ้นเยอะแล้ว ส่วน แปลงนี้เป็นกะเพรานะครับไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาตัดตัดยอด ออกดอกเยอะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับถ้ามีเวลาเพราะจะตัดทำให้ต้น เขาโทรมไวเราต้องคอยตัดดอก ตัดยอด จะเอาไปขายก็ได้ครับ อันนี้ผมก็เอาไปขายนะครับโล ยี่สิบสามสิบแล้วแต่ช่วงเวลา ก็พอได้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เหลือกินครับปลูกไว้ นิดหน่อยแต่ก็กินไม่หมดหรอกครับ กะเพราขึ้นง่าย สรรพคุณก็ดีนะครับใส่แกงใส่ต้ม ผัดกะเพรา ใช้กันทั่วไปร้านอาหารจะ นิยม ใช้ผัดกะเพราเยอะ หอมอันนี้หอมครับ กินแก้ ไล่ลมภายในก็ดี ออกดอกหมดเลยครับ ถ้าออกดอกแล้วต่อไป เขา จะ เหลือใบเล็กครับ ใบที่ออกมาใหม่จะเล็กลงไวเราต้องคอยตัดทิ้ง หรือตัดไปใช้ตัดไปขาย ถ้าขายได้มีที่ขายก็ ขายได้ครับเพราะเป็นค่าใช้จ่าย ออกดอกหมดเลย ตัดไม่ทันครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอ้าวอันนี้เป็นโรคครับอันนี้หักทิ้งได้เลยนะครับ หักทิ้งไปเลยก็จะได้ไม่ลาม นี่ครับหักไปเลย ยังไม่ต้องฉีดอะไรครับเพราะมีน้อย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับการดูแลสวนและบำรุง พืช ล้มลุก ผลิตได้ไวก็สมไวนะครับ ต้องหมั่นดูแลเป็นพิเศษครับติดตามตอนต่อไปในคลิปต่อไปด้วยนะครับ